โอ้ my god เพลงนี่มันอะไรกัน สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กันที่ overwatch นะครับ ก็วันนี้มีการอัปเดต patch ใหม่มาเลยนะครับ นั่นคือ Winter Wonderland นั่นเอง หรือว่าเป็นคริสต์มาสนั่นเองนะครับ ก็จะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ สอง มกรานะครับ ถึงปีใหม่เลยนะฮะ ก็มีการอัปเดตหลาย ๆ ตัวเข้ามาเหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมไปดูมาครับ นี่นี่ต้องตัวนี้เลย Reaper นี่ฮะ โอ้โห โคตรเท่เลย เท่สุด นี่ อ้าว หมุนหมุนไม่ได้เหรอ นี่ โอ้โหโคตรเท่เลยอะ แล้วก็หลาย ๆ ตัวครับ มีการอัปเดตมาค่อนข้างเยอะมาก ๆ นะฮะ ฟาราก็มีนะฮะ เท่าที่ผม อันนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะ นี่ฮะ เพิ่งกดเข้ามาในเกมเหมือนกัน คือดูรูปที่เขาโพสต์กันในกลุ่ม overwatch แหละฮะ สวยมาก โหรายละเอียดนี่สุดยอดไปเลย อาวุธ <laughs> เหมือนปืนเหมยเลย เหมือนปืนเหมยที่เปลี่ยนไอ้นี่เอา เหมยก็มีนะครับ คือมีเข้ามาค่อนข้างเยอะ Tracer นี่ก็มีนะครับ เมื่อกี้เท่าที่เห็นใน skin นี่ฮะ เป็นนี่สามพันนะฮะ อ๋อ เป็นชุด Jingle เป็นชุดเหมือนปีเตอร์แพน <laughs> ชุดเหมือนปีเตอร์แพนเลย แล้วก็หลาย ๆ ตัวครับ เหมย เหมยก็มีนะ เหมยเป็นนี่ เป็นเหมยคริสต์มาสฮะ ชุดสีแดงเลยซานตาคลอสมันเลย แล้วก็เซนยัตต้านี่เขาบอกเด็ดเหมือนกันนะฮะ นี่ งอเหมือนปลาถั่ว <laughs> เป็นถั่ว <laughs> โคตรน่ารักเลยอ่ะ แล้วดูดิโห น่ารักมากครับ ก็มีหลาย ๆ ตัวอัปเดตเข้ามานะครับ มีทั้งเอ่อ highlight intro ด้วยนะครับ ของ Windows นี่โคตรเท่ ดูครับ นี่ อ้าว กูกดผิด นี่ฮะ กระแทกหน้า อ่า เราดูแบบไม่นี่ โคตรเท่เลยโหแล้วเห็นกัน <laughs> โอ้ my god แล้วก็อีกหลาย ๆ ตัวนะครับ ไม่ขอพูดถึงแล้วกัน วันนี้ก็จะมาทำคลิปเปิดกล่องนะครับ กล่องใหม่เลยนะครับ กล่อง Winter นี่ก็เปย์ไป ห้าสิบ กล่องนะครับ บอกเลยว่าอยากได้มาก ๆ เรามาดูที่กล่องแรกครับ คือมันได้ ห้าสิบเอ็ด กล่องเพราะกล่องกล่องแรกที่เขาให้มาเนาะ มากล่องแรกเลย เปิดครับ โอ้โห เปิดมันก็สีฟ้าและดวงดีจังเลย ว่าเป็นไอคอนนะครับ Player Icon นะครับ นี่คือกล่องที่หนึ่งของเรานะครับผม อ่ะ เปิดต่อไปครับ กล่องต่อไป <laughs> เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วป่ะ เฮ้ย ซอมบ้า สกายโค้ด Player Icon ถ้าอันไหนเป็นเอ่อของของฤดูกาลนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ จะมีลายเป็นเหมือน เขาเรียกว่าไงวะ เป็นโลโก้นะ ไว้ด้านหลัง เปิดต่อครับ เราต้องกดตัวตัวตัว P ฮะ ตัว P ปึ๊บออกมาครับ สีม่วงออกมาฮะ เป็นของฮันโซซัมไอซ์ เฮ้ย ท่าไรฮาร์ด <laughs> Victory Pose ครับ ถือถือแก้วอะไรอะมองไม่เห็นมันสูงจังวะ โอเค ทำไมดวงดีจังวะ ไปครับ กดไปที่ตัว X Let's go เสียของจังแรด
Merry Christmas!
Merry Christmas ใส่ไว้
Merry Christmas!
อ่าไปต่อครับ <laughs> ทำไมดวงไม่ดีจังวะ สีม่วงอีกแล้วครับหนึ่งอันออกมาเป็นของท็อปจอนนะฮะซึ่ง เออ มันไม่ใช่ของคริสต์มาส กูจะเอาของคริสต์มาส ไอ้ป้า สีม่วงอีกแล้วครับหนึ่งอันออกมาเป็นอ๋อโรทฮอคริสต์มาสครับผม อ๋อได้แล้ว <laughs> ตรงสะดือที่เป็นสีแดงนะออกเป็นหมีฮะน่ารักจังเลย ความน่ากลัวนี่หายไปแล้วฮะกลายเป็นความสดใสมาแทนนะฮะโรทฮอก ว้าวเปิดต่อครับ Let's go อุ้ยสีม่วงสองอันว่ะ โอ้ได้เป็นเหรียญนะฮะ ร้อยห้าสิบแล้วก็เป็นท่าเหมย เฮ้ยน่ารัก อ้าวแว่นแว่นไปไหนอะเอาไปใส่ให้แล้วก็หายไป เอ้าอ๋อมันแว่นสองอันเหรอ เอ้าขอดูอีกทีนึง อ๋อหยิบหยิบออกมาจากเสื้อแล้วมาชวนอะไรตอนนี้ กำลังอัดคลิปอยู่ไปต่อนี่เพิ่งเปิดไปเจ็ดแปดกล่องฮ่าฮะไม่ใช่เจ็ดแปดกล่องหกกล่องเอ้ยกล่องต่อไปมาอีกแล้ว ทำไมได้แต่เงินวะ เฮ้ยอันนี้ขนมโมชิ น่ารักทำไมมันน่ารักจังหมดน่ารักจังเลยแหมเปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ เฮ้ยสีทองสีทอง เอ้ย skin Tracer ครับผม ไอ้บ้า น่ารักหมุนกันหมุนหมุนตูดเลย <laughs> หมุนหมุนฮะโอ้ยน่ารักจังเลย แหม skin คราวนี้นี่มาแต่อะไรอะไรที่มันน่ารักน่ารักนั้นเลยนะจ๊ะ เอาเปิดไปอันนี้สิบกล่องแล้วนะฮะ เปิดออกมาอู้สีทองฮะสีทองติดติดกันเลยเป็นท็อปจอน ท็อปยอนอ๋อเป็น skin สีทองนะฮะ ว้าวนี่ก็สวยเหมือนกันนะ แต่ถามว่าเล่นไหม <laughs> ไม่ได้เล่น <laughs> เปิดมาสิบกล่องครับได้ Legendary มาสองอันนะครับเปิดต่อครับ สีฟ้าฮะอ่ามันก็ต้องมีอย่างนี้บ้างเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรอะสเปรย์เฮ้ยสเปรย์น่ารักอะ <laughs> สเปรย์โซเจอร์น่ารักมากฮะ โอเคเปิดต่อครับ ลุยกันต่อ อุ้ยสีทองอีกแล้ว ออกมาเป็นเงินนะฮะขอให้เราปลดล็อกเองอะไรอย่างงี้ปะ สองพันสิบเจ็ดว่ะ เอ้ยทำไมสีมันต่างกัน <laughs> สีม่วงกับสีน้ำเงินเลย ไอ้บ้า เปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ สีม่วงครับ ออกมาเป็นลูซิโอ ซ้ำด้วย <laughs> ไม่ได้อยากได้เลย อยากได้ของซีซั่นนี้อยากได้ของฤดูกาล Winter สีฟ้าฮะ โอ้ อ๋อ เป็น Soldier ครับ เป็นท่าชูแก้ว กินไหมเพื่อน Victory Pose นะครับ ใส่ไว้ใส่ไว้ อี ห้าสี่ คืออะไรวะ ว้าว อันนี้สวย ไม่เอา เปิดต่อครับ ลุยกันต่อไป ยาวๆจ้า โอ้สีทองอีกแล้ว ว้าว ซาเรียฮะ อุ้ยเขาบอกไฮไลท์นี้แพงอยู่นี่ อ๋อ เป็น เป็นกิฟต์อ้าว วัด <laughs> ผมเป็นคงเป็นคงเป็นอีอีโมอีโมที่นานมากๆนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมโคตรกดอย่างนานเลย <laughs> โอเค ลุยกันต่อครับผม โอเค ได้สีทองมาหลายอันละห้าห้าอันละสี่ห้าอันละ สีน้ำเงินนะครับ ฟาราโชแก้วนะฮะ ใส่ไปครับ เป็นแบบสักแก้วไหมเพื่อน แต่อยากได้ฟารา แต่พวกตัวฟาราอะไรผมว่ามันไม่แพงครับ มันเจ็ดร้อยห้าสิบ ฟารากับริปเปอร์ ว้าว อันนี้เป็นของเหมยแน่นอนเอาซาเรีย เฮ้ย ซาเรียน่ารักมากเลยอะ ว้าว เมอร์ซี่ เมอร์ซี่ไม่มีเนาะ แมคคีก็สวยนะ สีฟ้าอีกละ โอ้ เป็นท่าชนะของดีว่าครับ งอเป็นหุ่นแล้วก็เอา มามาเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงครับ มาเป็นเหมือนต้นไม้แทนนะฮะ <laughs> โอเคเราเปิดไปสาม เปิดไปกี่กล่องแล้ววะ โอเค กล่องต่อไปกล่องที่อีกสองกล่องก็ยี่สิบแล้วฮะ ลุยกันต่อครับผม ไปยาวๆฮะ สีฟ้าอีกแล้วครับ แมคครี อ๋อ
I made you something.
I made you something โอเค ไป กล่องที่ยี่สิบครับผม let's go สีฟ้า โอ้ไอ้นี่ของท็อปจอนนะฮะ ไม่สวยเลย ผมว่าหมวก สองพันสิบเจ็ด ของนี่ของเรานี่เท่สุดละ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ สีฟ้า โอ้ my god โอ้ เป็นท่าเอาได้ โอ้โห คือเพิ่งเปิดได้ได้ซ้ำแล้วเหรอ แมคครี สวยสวยนี่สวย <laughs> น่ารักชิบหายเลย เออ ได้ซ้ำเฉยเว้ย มาผ่านแล้ว ยี่สิบเอ็ด กล่องครับ ต่อไปกล่องที่ สิบสอง เราเปิดตรงตัวนี้อ่ะ ขอบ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  อึ๊บ อุ้ย สีทองมาฮะ ออกมาเป็นท็อปจอนซ้ำ <laughs> โอ้ my god ไอ้บ้าท็อปจอนมาทำไมให้ไอ้บ้าน นา
Some assembly required.
นวลน้องอ่ะ เราเรารีรีรีเป็นอันนี้แป๊บหนึ่งอ่ารี ได้มาโอ้ปลดล็อกมาเยอะมาก เปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ กดกดตรงกล่องเฮ้ยอันนี้สีทองแน่นอนออกสีม่วงฮะก็ยังโอเคอยู่อุ้ย Reaper ตบมือฮะเป็นตัวที่ผมอยากได้มากๆคือถ้ามันเปิดอันนี้ไม่ได้ผมก็จะให้ปลดล็อกเองเว้ย อ๋อแต่ปลดได้แล้วฮะ Reaper ของเรานะครับโอ้โหสีสวยมาก ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็น skin เอ่อ epic นะเป็นสีม่วงนะไม่ได้ legendary ไม่ได้สีทอง แต่สวยจริงฮะสวยจริงโห Reaper เราเราได้นายแล้ว ซูเมตรา วันนี้ปล่อยไป <laughs> เปิดต่อครับผม ปั๊บสีฟ้าฮะ โอ้ อ๋อเป็น skin อ๋อเป็นสติกเกอร์ฮะของ Roadhog รู้สึกว่ามันจะชนมันเป็นไอ้นี่ชนกันด้วยนะ มันเป็นเหมือนแบบสติกเกอร์มันชนกัน สีฟ้าอีกสองอันครับผม ว้าวอันนี้อะไรพวงหรีดเหรอ <laughs> เหมือนพวงหรีด <laughs> เรียกซะเสียเลยโอเคเลยกันต่อครับผมเปิดกันไปยาวๆนะฮะเอาให้หมดเอาให้หมด สีม่วงฮะ โอ้เซนยัตต้า อ๋อท่านี้เอาทำไมอ่ะเฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้ของเล่นสวยทุกอันเลย โอเคเราเปิดไปเท่าไหร่ยี่สิบหกกล่องละ ใช่ไหมเออยี่สิบหกละปะตอปะตอปะตอ อือสีฟ้าฮะ ว้าว รายฮาร์ดซ้ำก็ มา
It's in the bag.
It's in the bag มันอยู่ในกระเป๋าไงประมาณนั้นมันอยู่ในกระเป๋าไง <laughs> เปิดต่อครับ อุ้ยสีทองมาอีกแล้วฮะซ้ำซ้ำหมดท็อปจอนดูบัสสามรอบเลย
Someone had to break the ice.
Someone here to break the ice <laughs> ท็อปจอนมึงมาสามรอบเลยเหรอ เฮ้ยมึงมึงให้คนอื่นมาบ้างก็ได้เว้ยยังมีอีกหลายตัวที่ยังไม่มานะ คือคือแกแกมาทำไมต้องสามรอบ เป็นต้นคริสต์มาสแม่งเลย ต้องเปลี่ยนต้องแบบต้องมีการรีต้องมีการรีเปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ ตื่นเต้นนะเนี่ยเปิดทีแต่ละกล่องนี่คือของใหม่สีม่วงใหม่แล้วฮะ เออ What the hell เฮ้ย ถ้าไลฮาร์ดไอฟิชชิ่งครับตกปลากับ
For the motherland.
For the Motherland เปิดตรงช่วงนี้ฮะนี่ช่วงดึงตรงริบบิ้นออกดึงออกฮึบดึงออกมาแล้วสีน้ำเงิน <laughs> เอ้ยเมอร์ซี่
Your guardian angel.
You guardian angel yeah โอเคเราเปิดมาสามสิบเอ็ดกล่องแล้วนะฮะมาอีกยี่สิบกล่องสุดท้ายครับผม ลุยกันต่อเลย สีม่วงครับ สุเมตรา เฮ้ย ไอ้ยา ดูใหม่ดูใหม่ งอเปิดได้ก็สวยอย่างนี้ใส่เลยฮะแต่แต่ถามว่าเล่นไหมไม่ได้เล่นนะฮะใส่ไปก่อน แม็กคียังไม่ได้เลยอะอยากได้แม็กคีอะ เปิดต่อครับ Let's go สีม่วงสองอันเลยฮะออกมาเป็นโอ้โหพูดถึงแม็กคีแม็กคีก็มา Hey somewhere in the world it's I noon somewhere in the world yeah Soldier อ๋อท่ายืนโชว์ปืน สุเมตรา อ๋อแต่ท่านี้ไม่เคยได้นะแล้วก็หน้าวิสตันนะฮะอ๋อได้ ได้ตัวได้เอ้ยฟาราฟารายังไม่มาเลยอ่ะ เออโอ้โห ออสตาเรีย อ๋อท่านี้ ซาเลียมันไม่ใช่คริสต์มาสไม่ใช่เหรอนี่ What เออได้ก็ดี <laughs> ถึงเอาเฮ้ยเฮ้ยอันนี้สวยนี่สวยนี่สวยจริง งอเมนเทเซอร์แป๊บ <laughs> มาต่อครับ สีฟ้าฮะเมื่อกี้เราใช้ดวงหมดแล้วฮะเมื่อกี้ที่เราเปิดไปอันนี้เป็นของฟาราแน่นอน ใช่ปะ อ่าฟาราจริงด้วย <laughs> แล้วมันเขียวๆอยู่ข้างหลังนะ ลุยกันต่อ let's go สีม่วงสองอันอีกแล้วออกมาเป็นริปเปอร์กับโอ้โหโอ้โห โอ้โรทฮอกซ้ำอีกแล้วโอ้ซ้ำโอ้ซ้ำหมดเลย รีก่อนรีก่อนรีดวงรีดวง รู้สึกว่าซาเลียจะมีนี่นะ skin นี่ฮะเป็น skin นี่ฮะ skin เป็น skin ที่ดูครับ skin นี้นะฮะกับ skin นี้ครับ เออมันเอาเสื้อมาใส่นะครับเอาเสื้อข้างในมาใส่แค่นั้นเอง นะอันนี้ก็เห็นมีคนว่ากันอยู่ครับว่านี่คือ skin แล้วใช่ไหมดู ดูข้างหลังนะ กระชุด ดูสิแค่เอาเสื้อข้างในมาใส่แค่นั้นเองแล้วก็ผมเป็นสีขาวๆ ลูซิโอยังไม่ได้นะแต่ว่าได้ไม่ได้ผมก็ไม่ค่อยคิดมากนะเพราะผมไม่ได้เล่นอยู่แล้ว เปิดต่อครับ สีทองเลยฮะออกมาเป็นว้าววิสตันครับ วิสตันงอเยติ skin นะฮะเป็นเยตินะฮะ ว้าวสวยงามวิสตันงอเยติอะไรถือปืนไฟฟ้าแล้วชอบคนอื่นโอ้มีเขี้ยวด้วย เหมือนเขาแต่งแต่งคอสมากกว่านะ <laughs> แต่ว่ามันก็ สวยดีนะงอได้อีกตัวละ ลุยกันต่อ สิบสี่กล่องสุดท้ายครับผม สีฟ้าฮะ Nutcracker
It's in the bag.
is in the bag อยู่ในกระเป๋าไงหรือมึงหรือมึง เราได้เราได้นี่ของเธอมาแล้วเธอสวยมากสีฟ้าฮะสองอัน อ๋อของ <laughs> ของซัมบราก็มา
From one thing, no ten thousand things.
ครับเอาที่สบายใจแล้วผู้ไทม์โซ กล่องที่สี่สิบครับผม สีฟ้าฮะ ฟัชชั่นก็มาเดี๋ยวเรารีรีหน้าก่อนอ่ะสิบเอ็ดกล่องสุดท้ายครับผมมาเรามาเปิดให้หมดกันเลยดีกว่า เออมันเป็นสีฟ้าอีกแล้ว โอ้โหซ้ำหมดเปิดต่อเลยอย่างนี้ เปิดต่อเลยจ้า สีฟ้า โอ้โหได้ลิงเฮ้ยอันนี้ของอะไรอ่ะ โอ้ Widowmaker เฮ้ยทำไม Widowmaker น่ารักจังอ่ะดูดิ น่ารักมากน่ารัก น่ารักสุดๆไปเลย สีม่วงเลยแล้วครับผม ริปเปอร์ซ้ำนะฮะเฮ้ยฟาราไปไหนวะ เฮ้ยฟาราฮัลโหลฟารา คือฟารานี่ผมเปิดตั้งแต่แบบอยากได้เนี่ยตัวเนี้ย ไม่ได้ที่ปลดล็อกเองนะ สวยมากฮะ แต่หน้าซีดไปหน่อย <laughs> เหมือนคนโดนน้ำแข็งแช่แข็ง เปิดต่อครับผม สีม่วงครับ ได้เงินนะฮะ เฮ้ย ทำไมมันเป็นหน้ามันเขียวเงี้ยเอ้ยเฮ้ยอันนี้สวยนี่สวย ฮอกกี้อันนี้สวยนี่สวยแล้วก็เป็นอันนี้ซ้ำ เจ็ดกล่องครับผม เปิดต่อไป สีม่วงอีกแล้วฟาราเราอยู่ไหนไรฮาร์ด ไม่ซ้ำด้วยออกเป็นธาตุทุกพื้น Hammer down โอเคใส่ก็ได้ อืมสวยงาม Tracer Mercy หกกล่องสุดท้ายครับผม เอาเปิดต่อไปสีฟ้าฮะอ๋อ แต่ได้ของทองมาค่อนข้างเยอะนะ ไม่นับไปท็อปจอนที่ซ้ำนะ <laughs> ท็อปจอนแม่งมาซ้ำเฉย สีม่วงออกมาเป็นเงินนะฮะแล้วก็เป็นไรฮาร์ด เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยน่ารักว่ะ คือสติ๊กไอ้นี่มันน่ารักมากเลยสเปรย์มันอะเออ สีฟ้าครับ เยี่ยมโอ้มันสีดำสวยนะ
Where's your holiday spirit?
Where the holiday spirit
Where's your holiday spirit?
สามกล่องสุดท้ายครับเปิดต่อครับผมเอาให้หมดกันไปเลย สีฟ้าครับ อ่า แต่ใน stream ผมก็จะถ้าได้มาผมก็เปิดเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ยสีทองฮะ ว้าวได้เหมยแล้ว เยี่ยมไปเลยแต่ไม่ได้เซนต้านะ ก็เสียดายนะแต่ว่าถามว่าเล่นบ่อยไหมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะแต่ก็เล่นบ่อยกว่าเหมยอะแต่ก็ไม่ได้นะฮะ เสียดายจัง นี่ของใครอะ อ๋อของแมคครีเหรอ Ugly Sweater ก็สวยดีนะ อ่ะกล่องสุดท้ายครับผม ฟาราจะมาไหมเนี่ย โอ้ยสีฟ้าหมดเลย คงไม่ได้ฟาราแล้วฮะ โอเคครับ เงินเพิ่มมาเยอะอยู่ สรุปฟาราเราไม่ได้นะ ฟาราเราไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ปลด ปลดเลยดีไหม ไม่ปลดดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้กล่องฮะ เพราะว่ามันถึงวันที่สองเลยฮะ อีกนานฮะ ก็ได้อะไรมา ได้อะไรมาเยอะนะครับ สำหรับวันนี้นะ เปิดไปห้าสิบกล่องนะฮะ เกนเกนจิไม่มีนะครับ
まだまだ。My Merry Christmas!
อ๋อมีแต่เสียงนะ แต่ว่าพวก skin ฮันโซก็ไม่มี จังแรด จังแรดนี่ก็รู้สึกไม่มีนะฮะ ลูซิโอนี่มีนะครับ นี่เป็น skin นี้ แต่ว่าผมไม่ได้เนาะ เดี๋ยวก็เปิดเรื่อยๆฮะ เก็บไป เปิดไป เก็บไป เปิดไป
Overcome all obstacles. I got you something.
I got you some things Mercy
Your guardian angel.
เสียดายฟารานะ ไม่ได้ โรดฮอก ดูโรดฮอกสิ เอาเฮ้ยผมผมใส่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมจะเป็น skin นี้อยู่ โรดฮอกมา ว้าว สวยงาม รู้สึกไฮไลท์จะมีของใครอีกนะ อ๋อ อีโม เออ อีโมนี่แพงมากฮะ รู้สึกแพงอยู่ แต่ก็ได้ก็โอเคนะ ถือว่าได้อันนี้ก็ถือว่าแพงอยู่นะ มันน่าอยู่ที่พันกว่าเนาะ มีอะไรอีกไหม highlight intro highlight intro มีของไอ้นี่ตัวเดียวใช่ไหมรู้สึก เออ แต่ก็ตัวนี้ก็มีนะ ซอมบราก็มีนะฮะ นี่เป็นเปปเปอร์มินต์นะครับ ชื่อ skin สีนี่จี๊ดจ๊าดเหลือเกินนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ปรับให้มันเก่งขึ้นแล้วเนาะ โอเค นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับ แล้วก็เทเซอร์ด้วย เทเซอร์น่ารัก งอ โอเคครับ ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับของในซีซั่นนี้ที่ผมเปิดได้ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด กล่องนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งดูกันมาจนจบ จนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับผม